ได้ยัง
สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรพารวยกับสิพามาหาลุงกาแฟเนาะค่ะเนาะลุงกาแฟฝันแม่นเนาะค่ะเนาะอืมว่างวดนี้เพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นฝันละไปเพิ่นได้เลขตัวใดกันเนาะค่ะเนาะเรามาถามกันเลยเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะลุงค่ะสวัสดี
หมดก่อนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วงวด อ่างวดนี้คุณลุงฝันแล้วบ่ค่ะ
ฝันแล้วครับฝัน
อ๋อฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
ฝันว่าขอเลขแล้วแล้วขอภาวนาแล้วฟังธรรมะแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ก็มีอาจารย์เป็นผู้หญิงแหละมาเขาก็มาถึงเขาก็พูดแป๊บเดียวแหละเขาก็
ค่ะ
ยืนเขาก็ทางขาให้ให้ดูผมก็เลยตีตีออกมาเป็นแบบนี้ตามจริงว่าจะตีต่ำกว่านี้แต่ว่ามี
อ๋อ
เอฟ ซี ช่วยช่วยแปลให้
อืม
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
เรื่องที่บอกว่าแปลให้ห้าห้าเขาว่า
อืม
อืม
ครับตีให้ห้าห้าก็แล้วแปดมาใส่
จ้ะ
อืมอันความฝัน
ความฝันเห็นนั่นแหละของรับผู้หญิงนั่นแหละเขามาทางให้ดู
อืม อ
ก็เลยืตีเป็นตัวนี้
ม
อ๋อ
ฝันสั้นๆบ่ค่ะฝัน
สั้นๆครับสั้นๆ
<laughs>
เป็นอาจารย์แหละเขาก็มาอาจารย์เขาก็จะมาให้เลขกันแหละแต่ภาวนาก่อนแล้วก็เขามาสะดุ้งฝันกลางดึก
อืม อ๋อค่ะ
ตื่นขึ้นก็แปลเลย
อ๋อ
ตามจริง
ฝัน
ตามจริงว่าจะแปลสี่สี่แต่มี เอฟ ซี บอกว่าขึ้นมาขึ้นมาเขาขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งมาเป็นห้าห้าเขาบอกให้
อ๋
จ้ะจ้ะ
ทำแล้วห้า
อค่ะ
อ่ะก็เลขตัวนี้เนาะจ้ะแปดห้าห้าเนาะจ้ะ
แปดห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับแปดห้า
แปดห้าห้า
คุณลุงฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ครับ
แปดห้าห้านี่เด้อจ้ะ
ฝันแม่นเข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางฝันเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ขายน้
งวดงวดเมื่อกี้ถูกบ่ค่ะงวดเมื่อกี้ถูกบ่ค่ะ
งวดเมื่อกี้ก็ไม่ไม่ถูกได้แต้มเดียวซื้อเก้าเจ็ดกะว่าจะฟันมันตีลังกาเป็นเก้า
อืม เก้าหกอ๋อค่ะ
เป็นหกเก้าหกหกเออใช่หกเจ็ด
อ่า อ่า จ้ะ
ตีลังกา
อ๋อแต้มเดียวเนาะค่ะเนาะโอ้
ครับแต้มเดียว
ต้องตีลังกาเอา
ครับ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกันเนาะ
ค่ะฝันเห็นของลับผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ
ครับ
คุณลุงฝันแม่นก็ตีเป็นเลขแปดห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เอฟ ซี ตีเอาเองก็ได้เด้อค่ะเด้อ
เอฟ ซี ตีเอาเองก็ได้ตีต่ำหรือจะตีสูงยังไง
ค่ะฝันว่าได้จับหรือแบบใดค่ะ
ไม่ได้จับเขามองมองเห็นเฉยๆเขามาให้ดูเฉย
ฝันเห็นอ่าฝันเห็น
อ๋อมองเห็นเฉยๆเนาะค่ะเนาะตีเอาเด้อค่ะ
เฉย
เอฟ ซี นี่ค่ะห้าไอแปดห้าห้าเนาะค่ะเนาะตัวเลขแปดห้าห้าแล้วอันเลขเจ็ดเก้าห้าตัวนี้เป็น
เป็นเลขคำนวณครับของคำนวณของอาจารย์เขาส่งมาเมื่อกี้เขา
เป็นเลขคำนวณ
มาแนะนำให้เขียนลงเลขคำนวณ
เป็นเลขคำนวณของอาจารย์บ่ค่ะ
ครับอาจารย์บ้านนาดี
อา อ๋ออาจารย์ไปแล้วบ่ค่ะ
นางอยู่ข้างหลัง
อ๋อไปแล้วค่ะบ่ให้สัมภาษณ์เนาะค่ะให้ลุงกาแฟสะอันเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเป็นมาจั่งใดค่ะเลขตัวนี้
มาให้บอกว่า ครับ เพิ่นว่า เพิ่นคำนวณได้แหละเพิ่นคำนวณได้ปกติมาจังซี่มันเป็นมาจังซี่เพิ่นว่า
แปดห้าห้า
อ๋อค่ะ
ก็ผมก็เลยซอยล่างล่าง
ฝัน ขายกาแฟ
ล่างให้มันเป็นแบบนี้ล่างให้มันเป็นเจ็ดเก้าห้าแล้วก็ให้
อ๋อ
เอฟ ซี แปลสภาพเอาเอง
เก้า
อ๋อค่ะ เพิ่นงวดเมื่อกี้เพิ่นคำนวณเพิ่นเข้าบ่ค่ะเพิ่น
ห้าห้า
เข้าอยู่ครับเข้าอยู่แต่เพิ่นบ่ได้กลับเอานะแต่มันมาตีมันมาออกข้างหน้าเราอะ
อ๋อค่ะ
อืม
เลขมาข้างหน้าแต่งวดนี้เพิ่นว่า
อ๋อ
เพิ่นนอนบ่ได้บ่ฝันเพิ่นมาขึ้นป้ายมาขอขึ้นป้ายว่าเพิ่นว่าออกฮ้อนโตบ่
อ๋อ
ตาเซ่บอกให้มาเพิ่นบ่มา
อ๋อ อ๋อค่ะ
วันนี้เกิดออกฮ้อนโตเพิ่นแล้วเพิ่นเลยมา
ตาเซบอกให้มาขึ้นป้ายบ่ค่ะ
เพิ่นมามาขึ้นป้ายมาขอขึ้นป้ายวันนี้เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
อ๋อ เด้อจ้า
นี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเก้าห้าเจ็ด
อดบ่ได้แล้วเพิ่นมาเดี๋ยวนี้
เป็น
อ๋
มาสดๆใหม่ๆ
แนวทางเนาะ
อ
แปดห้าห้าเป็นความฝันของ
เลย
เจ็ดเก้าห้าสามเจ็ดเก้า
ขายกาแฟ
เก้าเจ็ด
คำนวณเป็นของ
เก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
ครับครับ
เลขคำนวณค่ะ
อาจารย์คนนี้
เลขลุงฝันแม่นก็แปดห้าห้าเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเก้าห้า
ครับ
สามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเก้าห้าค่ะ
แปดห้าห้าเนาะค่ะ
อันนี้คือเลขคำนวณ
แคปไปเด้อค่ะ เอฟ ซี แคปไปเด้อค่ะ
ลุงกาแฟฝันแม่น
ถูกใจตัวใดก็เอาตัวนั้นเด้อค่ะ มักตัวใดก็จัดตัวนั้นค่ะ ลุงกาแฟฝันแม่น เลขเพิ่นสิ
กาแฟฝันแม่นเด้อจ้า
เข้าเกือบทุกงวดเนาะค่ะเนาะ
ขายกาแฟอยู่
เป็นแนวทางเด้อค่ะเป็นแนวทาง
ศาลหลักกิโลจ้าขายกาแฟประจำอยู่ที่ศาลหลักกิโลเด้อจ้า
เก้ากลับเป็นหกเนาะนี่คือ
เก้า
เป็นได้เก้า
เจ็ดเก้าห้า
แต่ว่าออกหก
สามเจ็ดเก้า
หัวตีลังกา
เก้าเจ็ดเก้าห้านี่เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะเนาะ
นี่ก็ได้แนวทาง
เป็นเลขคำนวณของไอ้
อาจารย์บ้านนาดี
อาจารย์บ้านนาดีเนาะค่ะเนาะลุง
อาจารย์บ้านนาดี
ลุงบ้านนาดีเนาะค่ะเนาะ
ลุงบ้านนาดี
เพิ่นมาให้ตัวเลขไว้เนาะค่ะเนาะ
ลุงบ้านนาดีเป็นเป็นไปไปคำนวณเลขคำนวณ
นี่ค่ะ มักตัวใดก็จัดเนาะค่ะเนาะ
เจ็ดเก้าห้า
ชอบก็จัด
สามเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ด อ่าเก้าห้าเนาะค่ะเนาะ
นี่เนาะค่ะลุงขายกาแฟก็มาขายอยู่หลักกิโลนี่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ประจำอยู่ที่หลักกิโล
ประจำอยู่หลักกิโลค่ะ
อ่า ผู้ใดมาไหว้ศาลไหว้
พูด
ตายายตาจันตาเซกะมาอุดหนุนคุณลุงได้เด้อจ้า
อืม
คุณลุงฝันแม่นคุณลุงกาแฟฝันแม่นจ้ะ
ค่ะมาอุดหนุนได้เนาะค่ะเนาะ ลุงกาแฟฝันแม่นเนาะค่ะ
กาแฟ
งวดเมื่อกี้ก็บ่ได้ตีลังกาเอาเนาะค่ะเนาะมันออกเจ็ดหกค่ะ คุณลุงซื้อเจ็ดเก้า นี่ค่ะหลานคุณลุงเนาะค่ะเนาะลุงฝันแม่นเนาะค่ะ ประจำที่หลักกิโลเนาะค่ะเนาะ มาก็มาอุดหนุนเนาะค่ะเนาะ
คลิปนี้ก็ขอบคุณคุณลุงกาแฟเด้อจ้า
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เนาะคะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ เพชร พารวยค่ะ สวัสดีค่ะ